วันนี้จะมาแต่งหน้าธีมไปทะเลนะคะ
สิ่งแรกที่ใช้นะคะก็คือ sunscreen ของ Oriental Princess อันเนี้ยตอนนี้กำลังชอบมากเพราะว่าคือน้ำหอมคิดว่ามันเหมาะกับคนที่ทำงานออฟฟิศมากเลยเว้ยน้ำหอมรู้สึกว่า เวลาเราจะไปออฟฟิศใช่ปะเราไม่ได้อยากแบบ เราอยากดูดีอะแต่ว่าจะให้เรามานั่งทารองพื้นทุกวันมันก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้น sunscreen เนี่ยมัน SPF 50 PA 4บวกแล้วน้ำหอมว่า coverage มันกำลังดีมาก แต่อ๋อและอีกอย่างหนึ่งมันเนื้อมันค่อนข้าง matte ด้วย คือน้ำหอมคนหน้าแห้งมันอยู่เลยทั้งวันไม่เติมแป้งไม่ทาแป้งทับเลยมันแบบหน้าไม่ยมเลยทั้งวันนะคะ แต่ว่าสีมันอ่อนไปกว่าหน้าน้ำหอมน้ำหอมก็เลยจะแก้ด้วยการเอาแป้งของ Oriental Princess สี Warm Sand นะคะ ซึ่งมันสีเข้มกว่าหน้าน้ำหอมนิดนึง ก็จะมาทาที่กรอบหน้าให้เหมือนเป็นเหมือนเราทา shading ทา bronzer อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยไม่ทาแล้วเพราะว่าเนื้อมัน matte แล้วชิ้นต่อไปที่ชอบมากๆก็คือ เป็น lip tint แต่น้ำหอมก็จะเอามาทาตา ทาแก้ม ทาปากตามสไตล์นะคะ เพราะว่ามันเป็นลุคไปทะเลแล้วก็อยากได้แบบลุคใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวคุณพลอยพยายามจะต้องมาด่าดิฉันแน่เลยว่าขี้เกียจเลย ก็อยากได้ลุคเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นที่เขียนคิ้วนะคะ คือน้ำหอมมาชอบที่เขียนคิ้วที่มันจะออกแบบเป็นโทนน้ำตาลเทามากๆ เพราะว่าหนึ่งพอเป็นน้ำตาลเทาใช่ปะมันแบบสีเหมือนเงาเงาอ่ะ เราเอามา shading จมูกได้ แล้วสองมันเป็นความชอบส่วนตัว เราก็สามารถเอามาใช้เป็นแบบอายแชโดว์ใช้ทาใต้ตาได้ แล้วสามน้ำหอมมาคิดว่าคนเอเชียไม่ได้เหมาะกับสีคิ้วที่มันอมส้ม อมแดงขนาดนั้น ยกเว้นว่าคนที่จะย้อมผมสีส้มสีแดงนะ แต่เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ตอนนี้กำลังบ่นแปรงนะคะ คือตอนแรกคิดว่าแปรงเนี่ยมันต้องไม่ดีแน่ๆเลย แต่ว่าเพราะว่าด้วยเนื้อแปรงมันอ่อน แต่ว่าเพราะว่าเราคิดว่าไอ้แปรงที่มันแข็งหน่อยมันจะเหมาะกับการทาคิ้วมากกว่า เพราะว่ามันจะควบคุมทิศทางได้ง่ายกว่า แล้วก็สีมันจะติดมากกว่านะคะ แต่แปรงเนี้ยสรุปว่าดีมาก คือใช้จนมันแบบ เบี้ยวไปเลยนะคะ แปรง ตอนนี้กำลังสงสัยว่าวันนี้เป็นเกาหลีหรือไปทะเลกันแน่ แต่ว่าไม่เป็นไร น่ารักทั้งคู่นะคะ ใช้ได้ แล้วก็ตอนนี้กำลัง present lip tint อีกสีหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน แต่ว่าจำชื่อสีไม่ได้ เพราะว่าทิ้งกล่องไปแล้วมันไม่มีสีชื่อสีเขียนอยู่นะคะ แล้วก็เอาไอ้ที่เขียนคิ้วนี้มาแตะๆหางตาหน่อยให้มันดูแบบมีมิตินะคะ เสร็จแล้วลุคไปทะเล พอได้ไหมคะ พร้อมไปเที่ยวทะเลทางลุคนี้นะคะ สปอนเซอร์โดย Oriental Princess